สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะคุณครูแป้งนะคะ วันนี้ หลังจากที่ลองแก้ไขปัญหาไปนะคะ คุณครูก็ทราบว่าเป็นมาจาก ระบบเครือข่ายของคุณครูที่ส่ง สัญญาณมาไม่ไม่เพียงพอนะคะเขาเรียกว่าความเร็วเนาะ ทีนี้คุณครูก็ลองติดต่อที่ ที่บริษัทเครือข่ายนะคุณครูจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตอยู่ที่เดือนละเก้าร้อยบาท เครือข่ายคือไม่ลด speed อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เขาก็แนะนำวิธีการมาคุณครูก็ลองดู ซึ่งก็ยังไม่ทราบว่า จะดีได้กี่วันนะคะ แต่คุณครูก็ลองมาทดสอบดูก็ปรากฏว่าทำได้นะคะอ่ะ เมื่อวานนี้คุณครูประสบปัญหาที่ หนักหน่วงมากก็คือคุณครูอัดคลิปที่สอนนักเรียนเนี่ยประมาณสักยี่สิบเทคได้ค่ะนักเรียนตลอดทั้งวัน ไปจนถึงสองทุ่มเลยนะคะ คืออัดไปคือได้ เอ่อเล่าเนื้อหาการสอนไปได้สัก สักสิบกว่านาที อะไรสัญญาณซูมตัดเออเนื้อหาก็จะไม่ต่อเนื่องแล้วคุณครูก็ไม่สามารถจะต่อใน YouTube ได้ค่ะคุณครูทำไม่เป็น เดี๋ยวเปิดเทอมต้องให้นักเรียนสอนแล้วอ่ะใครที่เก่งไอทีมาสอนครูบ้างนะเปลี่ยนหน้าที่กัน เนาะอ่ะชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมคะคุณครูแก้ไขปัญหาที่จริงเป็นแนวทางอยู่แล้วแหละที่คุณครูจะให้นักเรียนเรียนเรื่อง การเขียนแผนภาพโครงเรื่องผ่านคุณครูท่านอื่น เพื่อที่คุณครูจะให้นักเรียนทราบว่าจริงๆแล้ว การที่เราเรียนวิชาภาษาไทย ซึ่งเราจำเป็นจะต้องเรียนทั้งหมดห้าสาระอย่างที่บอกไป แล้วสาระการเขียนเนี่ยเราจะต้องสอนเหมือนกันค่ะในชั้นปีเนี่ยเราต้องสอนเหมือนกันนะคะ ก็จะให้มองผ่านคุณครูท่านอื่น สอนเรื่องเดียวกันแต่วิธีการสอนก็คืออาจจะไม่เหมือนกันเนื้อหาก็จะคล้ายคลึงกันนั่นแหละนะทีนี้คาบนี้คุณครูก็จะมีความรู้เรื่องการเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะคะ ทั้งความหมายแล้วก็มีอยู่กี่รูปแบบพร้อมตัวอย่างมาฝากนักเรียน คาบนี้ก็ไม่ให้งานค่ะ ให้นักเรียน เรียนแล้วก็ทบทวนความรู้ นะคะ แล้วทีนี้ มันจะมีแบบฝึกนี่ไม่ใช่งานเหรอครู ไม่ใช่นักเรียนกากบาทแค่นั้นเองนะคะ เมื่อเรียนจบแล้วเมื่อที่คุณครูพูดจบแล้วให้นักเรียน เปิดแบบฝึกหัดรายวิชาภาษาไทยหน้าตาแบบนี้ค่ะ ไก่กำลังจะจิกดอกบัว <laughs> ที่จริงไม่ใช่นะอาจจะเป็นนิทานพื้นบ้านเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วเปิดไปที่หน้าร้อยสี่สิบสี่ ร้อยสี่สิบห้านะคะ มีทั้งหมดสิบข้อนะคะ จะเป็นแบบทดสอบตัวชี้วัดเรื่องการเขียนนะคะ ให้นักเรียนกากบาท คำตอบที่ถูกต้องลงนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูอยู่ใน Open Chat นะคะ นักเรียนทราบไหมเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณครูวันนี้คือวันพุธแห่งชาติ วันพุธที่คุณครู เป็นผลต่อเนื่องมาจากวันอังคารหนึ่งคุณครูอัดคลิปไม่ได้ สองค่ะ เพื่อนคุณครูโทรมารบกวนตลอดเวลาซึ่งครูบอกว่าครูยังไม่สะดวกค่ะครูอัดคลิปนางก็จะไม่ยอมเข้าใจโทรมาไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ทางแชทคุณครูไม่สามารถได้ล่าสุดคุณครูจะต้องบล็อกสายไปซะก่อน แล้วพอครูเอารถจะไปโรงเรียน จะไปโรงเรียนค่ะยางแตก แตกทีนี้กลับมาจ้าโทรศัพท์เสีย โทรศัพท์ที่คุณครูใช้กระจายเน็ตลงในโน้ตบุ๊กเสียค่ะเป็นจอมืดจอดำจอขาวจออะไรก็ไม่ทราบเสียแล้วเกิดอะไรขึ้นคุณครูจะต้อง reset ใหม่หมดเลย งานยังอยู่คือหมายความว่าในกลุ่มยังอยู่แต่งานหายหมดแล้วโชคดีสองแต่โชคดีที่อยู่ในความโชคร้ายก็คือคุณครูเช็คงานหมดแล้ว เป็นอะไรที่วันนี้วันพุธของคุณครูจริงๆนะคะอ่าไปเรื่องเรียนกันดีกว่าครูโม้เยอะเลย อาการเขียนแผนภาพโครงเรื่องที่คุณครูศรี ใช่ไหมที่คุณครูศรี YouTube เนาะคุณครูศรี บอกบอกนักเรียนไปแล้วแล้วคุณครูแป้งก็จะมาบอกต่อการเขียนแผนภาพโครงเรื่องคืออะไรก็คือคล้ายๆกับการลำดับความคิดนะคะอย่างที่ครูบอกว่าคุณครูเนี่ยอยากจะให้นักเรียนเริ่มฝึกไปตั้งแต่ ตั้งแต่เล็กแบบนี้แหละเพราะว่าจากประสบการณ์ครูแป้งเนี่ยครูแป้งเรียนหลักสูตรสองห้าสองหนึ่ง คือหลักสูตรที่เก่ามาก เพราะคุณครูเกิดมา เกิดมาโดนแล้ว คุณครูเกิดมานานแล้วหลักสูตรที่ใช้ก็เป็นหลักสูตรเดิมในสมัยนั้นแล้วในสมัยคุณครูก็ คือเหมือนสอนให้นักเรียนอ่านได้อ่านอ่านท่องท่องจำอะค่ะมานีมานะจะปากกระทะมาละอะไร นะก็จะไม่มี ไม่มีเรียนละเอียดแบบพวกเราทีนี้ครูก็จะคัดลายมือไม่สวยการคัดลายมือเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับ การจัดระบบในสมองของเราด้วยนะลูกใครที่เขียนตัวหนังสือสวยเป็นระเบียบทำให้เราคิดเป็นระบบได้ด้วย การเขียนแผนภาพโครงเรื่องก็เหมือนกันเป็นการจัดลำดับความคิดที่เป็นระเบียบเป็นระบบนะคะก็คือเป็นการนำเรื่องที่เราได้อ่านได้ฟังได้ดูเป็นข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงก็คือข้อที่สามารถพิสูจน์ได้ มีมีความพิสูจน์มีสถิติอะไรรับรองนะคะ นำนำนำความรู้เรื่องนั้นเอามาจัดระบบสร้างเป็นแผนผังความคิด หรือจัดกลุ่มความคิดโดยเรียงลำดับตัวละครสำคัญองค์ประกอบสำคัญ ก่อนหลัง หลักรองหรือบอกได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรเป็นการจัดระเบียบความคิดอย่างที่คุณครูศรียกตัวอย่างเรื่อง นิทานชาดกเรื่องสุวรรณสามสุวรรณสามอาศัยอยู่ในป่าใช่ไหมคะ และเป็นคนที่เมตตากรุณาต่อสัตว์ก็อยู่กับสัตว์คุยภาษาสัตว์รู้เรื่อง แล้ววันหนึ่ง แล้ววันหนึ่งพระราชาหรือกษัตริย์ นิยมออกล่าสัตว์ป่าใช่ไหมนิยมออกล่าสัตว์ป่าเป็นเป็นอดิเรกไปประพาสอุทยานก็คือไปเที่ยวป่า แล้วก็ เห็นสุวรรณสามเป็นกวางหรือว่าจะยิงกวางแต่ไปโดนสุวรรณสามแล้วสุวรรณสามก็คือดูแลคุณพ่อคุณแม่บิดามารดาที่ตาบอดก่อนสุวรรณสามจะสิ้นใจก็สั่งเสียว่าให้ดูแลบิดามารดาด้วยพระราชาก็เกิดแปลกใจว่า ทำไมฉันยิงเธอจนถึงแก่ชีวิตทำไมเธอไม่โกรธฉันก็ได้กลับใจอันนี้คือข้อคิดใช่ไหมคะคุณธรรมที่ได้จากเรื่อง ทีนี้การจัดแผนผังความคิดก็คือเราจะมาเรียงลำดับว่าใครก็จะมีตัวละครและมีใครหนึ่งสุวรรณสามสองพระราชาสามสัตว์ป่าสี่คุณพ่อคุณแม่ของสุวรรณสามใช่ไหมคะอืม แล้วในเรื่องก็จะมีเทวดามาชุบชีวิตให้คุณพ่อคุณแม่ฟื้นด้วย นะคะสถานที่อยู่ที่ไหนอยู่ในป่าใช่ไหมคะอย่างไรคือในขณะที่สุวรรณสามกำลังอยู่กับสัตว์ป่าอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือจากลำดับความคิดแล้วผลเป็นอย่างไรก็คือแนวคิดที่เราได้จากเรื่องที่เราอ่านนั่นเองอ่าทีนี้การจัดแผนภาพโครงเรื่องมีกี่ประเภทอันนี้คุณครูเป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะลูกเวลาที่นักเรียนอ่านบทเรียนในแต่ละบทมันจะมีบทอ่านเสริมอ่านเสริมก็คือเขาจะเพิ่มความรู้ที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องที่เราเรียนอันนี้ครูแป้งก็เอามาฝาก เพื่อที่จะย้ำความรู้เดิมเพิ่มความรู้ใหม่ นะคะแผนภาพโครงเรื่องแบบที่หนึ่งก็คือแบบเหตุการณ์ แบบเหตุการณ์เนี่ยเขาแสดงรายละเอียดสำคัญที่เกี่ยวกับเรื่องราวที่ได้จากการอ่านการฟังการดู โดยเรียงลำดับเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์แรกไปจนถึงสุดท้ายว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร ผลสุดท้ายเป็นยังไงให้ข้อคิดอะไรบ้างอย่างที่ครูยกตัวอย่างไปเรื่องชาดกนิทานชาดกเรื่องสุวรรณสามนิทานชาดกเกิดจากอะไร อีกแล้วนอกเรื่องอีกแล้วนิทานชาดกนะคะเป็นนิทานที่เกี่ยวกับ ชาติห้าร้อยชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้า นะคะโดยที่เขาเลือกมาให้เราศึกษาจริงๆอยู่สิบชาติเขาเรียกว่าทศชาติทศแปลว่าสิบทศชาติก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้แล้วเอ้ยจะเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะในชาติสุดท้ายนะคะอ่ะ แผนภาพโครงเรื่องแบบที่หนึ่งคือแบบลำดับเหตุการณ์ครูพูดไปแล้วก็คือเรียงลำดับเหตุการณ์สำคัญตั้งแต่แรกไปจนถึงเหตุการณ์สุดท้ายว่าเกิดขึ้นยังไงสุดท้ายเป็นยังไงแนวคิดยังไง และแล้วก็แผนภาพโครงเรื่องแบบการเปรียบเทียบ นะคะแบบนี้ส่วนมากจะใช้ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะเป็นแผนภูมิแท่งเป็นแผนผังเป็นแผนภาพที่คล้ายคลึงสิ่งของมีการเปรียบเทียบมีสี นะคะมี สถานที่เหตุการณ์แนวคิด เปรียบเทียบว่า องค์ประกอบใดองค์ประกอบสองอันเนี้ยแตกต่างกันยังไงนะคะ แบบที่สามแผนภาพโครงเรื่องแบบที่สามก็คือแบบเป็นความต่อเนื่องกัน นักเรียนจะเห็นแผนภาพโครงเรื่องแบบนี้ได้ในวิชาสังคมศึกษาหรือวิชาประวัติศาสตร์นะคะจะเห็นได้จากการที่นักเรียนอ่าน นักเรียนฟังหรือดูภาพยนตร์ดูละครเรื่องนี้จะมีความเกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์ที่สำคัญ เรียงลำดับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีจุดเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดเช่น นักเรียนเรียนเรื่องราชวงศ์จักรีนะก็จะเป็นแผนภูมิก็จะมีแผนภาพโครงเรื่องที่เรียงลำดับราชวงศ์จักรีเริ่มต้นจากรัชกาลที่หนึ่งมาจนถึงรัชกาลปัจจุบันค่ะ แบบนี้อีกแบบหนึ่งแผนภาพโครงเรื่องแบบก้างปลา ก้างปลาคุณครูภาษาไทยทำไมออกเสียงไม่ถูกอ้าวคุณครูชินนี่เองนะคะเขาเรียกว่าลักไก่ลักไก่พูดคือมันคุ้นลิ้นนะคะพูดไปก็จะชินอ่าแผนภาพโครงเรื่องแบบก้างปลาอันนี้จะค่อนข้างที่จะซับซ้อนส่วนมากจะใช้ในวิชาวิทยาศาสตร์ แล้วในระดับการศึกษาที่สูงขึ้นจะใช้ในเชิงฟิสิกส์ นะคะคือมันจะค่อนข้างที่จะซับซ้อนก็จะมีหัวข้อหลักแล้วก็หัวข้อย่อยลงไปอีกพูดถึงสิ่งที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แล้วก็เชื่อมโยงความสัมพันธ์ของหลายเหตุการณ์เข้าด้วยกันอันนี้แบบที่ห้าใช่ไหม ต่อไปแผนภาพโครงเรื่องแบบการแก้ปัญหา อันนี้เราก็จะเห็นในวิชาคณิตศาสตร์แล้วก็วิชาคณิตศาสตร์เป็นคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์นะคะคุณครูอาจจะพูดผิดนะ เป็นการสรุปความคิดแก้ไขปัญหา วิธีการแก้ไขและผลที่ได้จากการอ่านการฟังการดูนะคะเช่น เราอ่านเรื่อง อะไรนะ เพื่อที่จะให้ทราบตัวละครอย่างเรื่องที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่ เรื่องเงาะป่า ใช่ไหมคะอืมเรื่องเงาะป่าว่าตัวละครไหนมีปัญหาทำไมจะเกิดความขัดแย้งขึ้นมาเราแก้ไขปัญหายังไงผลออกมายังไงแล้วข้อคิดที่ได้รับคืออะไร นะคะอันนี้คือการเขียนแผนภาพโครงเรื่องแบบการแก้ปัญหานะคะอ่าอันนี้คุณครูยกตัวอย่างแผนภาพโครงเรื่องแบบ ลำดับเหตุการณ์หัวข้อหลักเนี่ย จะอยู่ตรงกลางอย่างคุณครูพูดเรื่องการพัฒนาหลักสูตรอันนี้ตัวอย่างนะคะการพัฒนาหลักสูตรต้องทำยังไงหนึ่งจะต้องมีจุดประสงค์อ่าจุดประสงค์ที่จะพัฒนา สองเมื่อมีจุดประสงค์แล้วจะต้องจัดทำ เมื่อจัดทำเสร็จแล้วก็จะทดลองใช้เมื่อทดลองใช้ไปแล้วก็จะประเมินผลว่าที่เรา เขียนจุดประสงค์ขึ้นมาจะทำหลักสูตรว่าเราใช้มันได้ผลมากน้อยมีปัญหาอะไรยังไงเพื่อให้สอดคล้องกับจุดประสงค์อยู่เหมือนกันนะคะอันนี้คือแผนภาพความคิดแผนภาพโครงเรื่องตัวอย่างนะคะอันนี้ก็เป็นแบบ เหตุการณ์เอ่อเป็นแบบเรียงลำดับเหมือนกันนะคะสมมติว่าเราจะพูดเรื่องประเทศไทยอ่ะคุณครูให้พูดเรื่องให้ไปอ่านเรื่องประเทศไทยนักเรียนไปอ่านเรื่องประเทศไทย ประเทศไทยเนี่ยใจความหลักจะอยู่ตรงกลางแล้วก็แยกมาอ่ะประเทศไทยมีกี่ภาคภาคเหนือแล้วก็ค่อยย่อยลงมาว่าภาคเหนือมีจังหวัดอะไรบ้างใช่ไหมอ่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันตกอันนี้คือตัวอย่างการเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะคะอืม อันนี้คุณครูก็เอามามาอ่ะสมมติว่าครูจะให้คะแนน ให้ให้นักเรียนเขียนการเล่าเรื่องจากภาพขั้นตอนการเขียนนักเรียนเป็นยังไงนะเทคนิคการเขียนเป็นยังไงนะ อืมการเขียนเล่าเรื่องเป็นยังไงนะฝึกเขียนเป็นยังไงแล้วครูจะให้คะแนนยังไงนะอันนี้คือครูยกตัวอย่างมาอันนี้แบบกลางป่า แต่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะคะแบบกลางป่าคือคุณครูจะบอกว่านอกจากใจความหลักแล้วเนี่ยก็จะมีใจความรองที่มีความสำคัญเท่ากัน แล้วส่วนย่อยออกไปก็จะ ตรงกับจุดมุ่งหมาย ตลอดเป็นเกณฑ์เดียวก็จะย่อยลงมาได้อีกและผลลัพธ์ก็จะอยู่ตรงนี้ นะคะ อืมจบแล้ว จบแล้วเนาะ ความหมายของการเขียนแผนภาพโครงเรื่องคุณครูยกตัวอย่างนะคะแล้วก็การเขียนแผนภาพโครงเรื่องแบบต่างๆอันนี้คือเป็นเกร็ดความรู้นำเอามาฝาก นะคะนักเรียนจะใช้ประโยชน์ยังไงก็คือใช้ประโยชน์ในการพัฒนางานเขียนของนักเรียนไม่ว่านักเรียนจะเขียนย่อความเรียงความเขียนรายงานนักเรียนต้องเขียนแผนภาพโครงเรื่องก่อน นะคะอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างไปว่าถ้าจะเขียนเรื่องผงชูรสเรียงความเรื่องผงชูรสหนึ่งนักเรียนก็เออผงชูรสอ่ะชื่อผงชูรสนะมีชื่อทางสารเคมีว่าอะไรใช้ประโยชน์ทำอะไรมีโทษยังไงอันนี้คือคุณครูยกตัวอย่างการเขียนแผนภาพโครงเรื่องก็เหมือนกันสมมติคุณครูเขียนรายงานเรื่องผงชูรสนักเรียนเอาผงชูรสไว้ตรงกลางจากนั้นคือความหมายความเป็นมาจากนั้นคือประโยชน์คือโทษอย่างเงี้ยเราเรียกว่าแผนภาพโครงเรื่องนะคะอ่ะจบเรื่องการเขียนไปแล้วคุณครูย้ำอีก คาบที่แล้วคุณครูก็ย้ำนะว่า ไม่มีงานนะคะนักเรียนคาบนี้ไม่มีงานนะคะคุณครูให้เรียนนักเรียนก็มาถามครูให้ทำแบบฝึกหัดหน้าไหนอะคะผมหาไม่เจอก็คุณครูไม่ได้ให้ทำอะค่ะ คุณครูไม่ได้ให้ทำคุณครูให้เรียนเฉยๆคาบที่แล้วอะคาบนี้มีค่ะมีนักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้าตาสวยเหมือนคุณครูเลยนะคะเปิดไปที่หน้าร้อยสี่สิบสี่ค่ะมันจะมีแบบทดสอบการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดเรื่องการเขียนการใช้คำการเขียนซึ่งในนี้ก็จะรวมตัวชี้วัดทั้งหมดที่คุณครูใช้สอนไม่ว่าจะเป็นหนึ่งการการอ่านในใจการเขียนเรียงความการเขียนย่อความและการใช้ภาษาที่เหมาะสมในการเขียนนะคะ ทุกตัวชี้วัดก็จะรวมอยู่ในสิบข้อให้นักเรียนเลือกตัวเลือกที่ถูกต้องที่สุดกากบาทลงแล้วก็ถ่ายรูปไม่ใช่ถ่ายเอกสารจ้ะถ่ายรูปค่ะแล้วก็ส่งเข้าไปใน Open Chat กลุ่มไลน์ห้องส่งวิชาภาษาไทยถ้าใครที่ส่งไม่ได้นักเรียนคะเราจะมีปัญหาเวลาที่เราส่งบ่อยๆคือจะเกี่ยวกับระบบไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยมันจะดีดออกแล้วคุณครูเคยแก้ด้วยการลบกลุ่มแล้วก็ทำใหม่แล้วมันมันก็ยังมีปัญหาเดิมนะคะถ้าใครที่ส่งไม่ได้ให้ส่งมาในไลน์ส่วนตัวคุณครูไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรคุณครูจะช่วยประสานให้นะคะแล้วก็อย่าลืมเราจะได้เจอกันอยู่ด้วยความคิดถึงด้วยความเป็นห่วงด้วยรักและผูกพันใส่แมสด้วยนะคะถ้าปิดปากปิดจมูกนะคะอย่าลืมเนี่ยครูอยู่บ้านครูก็ต้องใส่ห้อยคอไว้เลยอืมใส่ตลอดแล้วก็เจลแอลกอฮอล์อยู่ไหนก็ไม่รู้แต่คุณครูจะพกตลอดนะเจลแอลกอฮอล์ล้างมืออย่าให้ขาดนะคะอย่าพยายามไปในที่ที่คนเยอะถ้าเป็นไปได้เพื่อนที่อยู่ใกล้คนที่ไม่เคยเข้าเรียนเลยก็มาเข้าเรียนซะบ้างค่ะคุณครูคิดถึงนะส่งงานมาให้คุณครูดูหน่อยอย่างน้อยสักชิ้นสองชิ้นก็ยังดีไอ้ที่มองดูบ่อยๆนี่คือมีเด็กดื้อๆมาอยู่ด้วยครูก็ดูว่าเอ๊ะเด็กจะออกไปหรือเปล่านะคะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในวันศุกร์เนาะเราจะเรียนกันเรื่องอะไรนะคะเราก็จะมาดูกันเอ๊ะคุณครูแป้งจะมาสอนเรื่องอะไรอีกนะนี้สอนไปสอนมาสอนออนไลน์จนจะจบแล้วเออสอนจบแล้วนักเรียนได้อะไรว่าครูคุณครูได้อะไรคุณครูก็ได้คิดถึงนักเรียนนี่แหละได้พูดจ่อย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 อยู่คนเดียวเนี่ยเหงาจะตายอยู่แล้วอ่ะเมื่อเธอฮู้แล้วเธอสิเลิกอยู่บ่ว้าฉันเลิกบ่ได้โอเคเราเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย